ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีอาหาร
ผลไม้
ผลไม้ป่านะครับ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะไม่เคยกินนะ แต่ก็อยากลองนะกินได้หรือเปล่าไม่รู้เป็นอะไรเงี้ย เป็นยางกินไป มันจะหวานหรือจะเปรี้ยวก็ไม่รู้เนาะ
อ่ะเขาดูใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวทดสอบนะครับเนี่ย
จิ้มเลยลูกพี่
ทดสอบชิมดู
จิ้มก่อน
เอาเต็มเหนียวเลยนะ เต็มเหนียวเลยนะอื้อหือ น่าอร่อยนะ หวานครับตัวนี้หวาน หวานจริงๆ หวานครับเจอตัวหวาน มันจะมีตัวเปรี้ยวด้วย มีตัวหวานตัวเปรี้ยว
ไปเดี๋ยวลิสาไปช่วยเลย
ผลไม้นี้สามารถกินได้ทั้งเปลือกครับผลไม้นี้ ถ้าถ้าคุณได้กินครั้งแรกแล้ว รับรองว่าจะติดใจนะครับ ผลไม้ป่าปี ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับผม ลูกลูกลูกเดียวคงไม่พอครับเดี๋ยวขอลูกที่สองดูนะครับว่ามันจะหวานเหมือนกันหรือเปล่า เอาแบบ เอาแบบไม่เหี่ยวนะครับเอาแบบไม่เหี่ยวนะอันนี้เหี่ยว เอาแบบไม่เหี่ยว
สดสดเอาแบบสดสด นี่สุกแล้วถ้ายังไม่สุกสี จะเป็นสีเขียว
อะไรไม่เหี่ยว ตัวนี้แล้วกันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะ ก็เคยเคยไป เคยไปเก็บเหมือนกันนะครับขึ้นต้นไม้นะครับ สูงประมาณตึกห้าชั้นครับผม ต้นมันก็จะเป็นเถาวัลย์นะครับต้น จะเป็นเถาวัลย์ ขึ้นตามต้นไม้ตาม ในป่านะครับ ซึ่ง อยู่สูงอยู่ต่ำ
ลิสาหิวเหรอ
ก็ อยู่สูงอยู่ต่ำ
หิวอะไร
อันต่ำอันต่ำส่วนมากจะไม่หวานครับ ลูกต่ำๆเนี่ย ส่วนมากจะไม่หวาน ลูกถ้าลูกสูงๆอยู่ปลายยอดเนี่ยหวานมากลูกใหญ่ด้วยนะครับผม แต่ตัวเล็กๆเนี่ยส่วนมากจะอยู่ อยู่ข้างล่างอยู่ ไม่สูงเท่าไหร่เอามือเก็บได้
อ่ะจะไปเลย
อืม อันนี้ก็หวานเนาะ หวานหวาน โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อมานะครับผม